จับสวัสดีท่านผู้ชมเสิญทานผู้ชมมาห่วมโมทนาเฮ็ดบุญหาปลาสามัคขีซีแครงผักไตเส้นทายอยู่ทีวัดปา่านาคูนนอยเมืองหน้าไซทองนครหลวงเวียงจันทน์เจ้ากรท่าจะไปเบิ่งตามห้อยเส้นทางรถไฟเราจีน EPC กิหน่อยคอขันได้การหน่วยการเอาบุญเอากุศลมาให้ท่านผู้สม้มในหัาผู้ซึ่งว่าจะเป็นบุญปางใหญ่บุญกระทินนั่นเองสำนักปฏิบัติวิปัสสนาก,กรรมฐานวัดป่าหน้าคูนหน่อย3ามรยเมตร จ้าอย่าลืมกดติดตามแฮนเดอร์ eder, และอย่าลืมกด Subscribe สำหรับผู้ที่บึงอยู่ที่ YouTube กดไลค์และแชร์เพื่ออบุญน้ำกันเดอ้อเสื่อนวมบุญมหากรินสามัคคีซีแครงผากใต้นคนรหลวงเวียงจันทร์และกระท่วงการต่างประเทศซึ่งว่ามีรายละเอียดลุ่มนี้ วันเสาร์ที่เาสาร์สี่ตุลาปีสองพันก้ากงกับมือคืนแปดคำเดือ 12, นสิบสอพศสองพัหาหกสิเป็นมือต่างกองมหากระถินตอนคำเวลา18บแปดโมงสูตรปาิตามุงคุณวันอาทิตย์ที่เสา,าตุลาปีสองพ้ากงกับมือคอ 12, ืนเก่าคำเดือนสิบสองพศสองพันหาหกสิบสา ซึ่งว่ตาตอนเศ้าเวลา8ดโมงมีการใส่บาทพระสงฆ์80องค์เวลาส0บโมงถวายผามหากรถินสามคัคคีและคณะสงฆ์วัดปา่านาคูนหน่อยเมืองนาไทรทองนคะรหลวงเวียงจันทน์ดังนั้นกิงแจงข่าวมาย่างผูทานใจบุญทั้งหลายขอประควมเป็นเจ้าภาพและอนุโมทานามหากรถินสามคัคคีด้วยเทินทูสอบถาม อ่าละท่านผู้ส้มสำหรับท่านใดที่มีความอยากมาทอดผาปลาสามัคคีอยู่ทีซีแข้งผักไตนครหลวงเมืองจันและกระทรวงกระตังประเทศรัวมงานกระเพื่อนกระเสื้อไนเดอร์ทีวัดปลาคุณนน้อยเมืองหน้าไซทองนครหลวงเงมืองจันท่านผู้ส้มเจ้าถามมาเส้นทางสิบสามเหนือ จากสีไข่มาหอดบนจุดสิเขามานี่กระแมนประมาณ3ามหกิโลเมตรเดีจากทางแยกเบื้องครัวมือเขามานี่ก็ประมาณเดีอยู่10กว่ากิโลเมตรอีกแล้วท่านผู้ชมถ้าเขามาจากทางทางงอนเขาก็ตรงเดี่ยวซ้ายบนหัวหัวทางโค้งก็เดี่ยวซ้ายขี่เขามาประมาณ5้ากสิโลเมตรเดี๋ยวก็จะอยู่เบื้องครัวมือสังเกตปาย ตอนนี้เพิ่นก็กำลังมีการกาเกียมการจัดงานมหาบุญกระถิ้นสีแขวงผากไตส่งว่าจะเป็นงานใหญ่ในหนีตาพระสม้มสำหรับท่านไดที่มีใจบุญเหลือมเซนในสธาในทางพุทธศาสนาอยากเขามาหวมเป็นเจ้าพาพวมมุทนาเหตุบุญก็สามารถเสือน้เด้อตามกำหนดวันที่ที่ได้แจ้งก่อนหน้านี้อันนี้มันเป็นเส้นทางที่จะเขาไปหาวัดนาคูนหน่อย เจ้าวัดนครหน่อยซึ่งว่ามีหลายคนได้เขาไปจำศีลเพราะว่าวัดแห่งนี้โฮมเย็นมีปลาใหม่หลายและก็เป็นบอนทีเหลือมไซสตาอีกจุดหนึ่งเป็นภายได้มากแต่ก็สบายจิตสบายใจเอาลองเสื้อเขามาเบิงตัวจริงได้เจ้าอันนี้และเป็นซองของกินหน่อยซึ่งว่านอกจากจะนำเกี่ยวกับทางด้านการสางสารพัฒนาประเทศชาตร์ การท่องเที่ยวแต่นอกจากนั้นก็ยังควมอนุรักษ์หักษาหีดของประเพณีวัฒนธรรมต่างๆให้ยังคงเคี่ยงคู่คนล่าวและศาสตร์ล่าตลอดไปเอาฝากติดตามไปเด้อในตอนนี้ฮอกก็หอดที่ประตูโค้งวัดบานหน้าคูน้อย สำนักปฏิบัติวิศสนกรรมมาฐานวัดป่านาคูน่อยเจ้าทันปุ้ส้มเมื่อก้าวเขามาสู่น้ขีดเดินวัดเบืองในของเพลนและเขาซึกว่าเย็นสบาย เย็นสบายกลัวยินนอกอีกทธนผส้มเพราะว่าอยังเพราะว่าตนใหม่ร้ายแต่แถูยที่วัตรแห่งนี้เพินพ่นตนไหม่เพินพ่นอนุรักษ์รักษาต้นไหม่ส้มแล้วที่เป็นบอนเหมาะสมน่งสมาธิกรรมฐานต่างๆ เจ้าสำรับพยทีมีความหอนมมขอนใจมีความโบสบายใจมีความอุกอังในใจแม้กระทั่งหอดเรื่องประจำวันในชีวิตเมื่อได้เข้ามาที่วัดแห่งนี้แล้วมานัง่งกรรมาฐานมานัง่งใส่สมาธิต่างๆอยู่ในวัดแห่งนี้ก็จะมีความหูซึกปลอดป่งความอุก้าใจ อันนี้ขเขาเชิญเป็นเจ้าภาพเจ้าสถา จ้าในเศร้ามือนีหูซึกว่าอากาศเย็นผิดปกติเพราะว่ามีฝนฟ้อยตกบ่อยลงมาเหตุความซุมเย็นผัดออกความเน็บหนาวเข้าขมา ญาทานไงดอกเตรมหาสารีกันตะสีโรญาทานไงสร้างโงนบุญท่องวิดป like ัสไยญาทานไงดรมหาสรีกันตะสีโร เท้เาเบิงซิมเบิงฮอเจกเพิ่นจะเป็นสาดสวยสุดงดงาม ลายงามมันจงแ,แท้ท้องฟ้ามาันนีกรเป็นครึ้มๆธรรมสุโรมอากาศดีดีอากาศพ่วมสิงางเขามาเป็นอากาศหนาวเนื่อก็ข้อให้ักษาสุขภาพเด้อนี่เมนบรรยากาศยูทีวัดปา่านาคุ้นน้อยซึ่งเ่นกำลังเตรียมที่จะจัดงานนั่นเองจะทัดสุโรมอันนี้เมนอยู่ที ตาในของบอลฮอจเจิ่นนั่นแหละทันพูซชมเบิงแล้กก็เป็นตาเหลี่ยมไซส์สะทาในทางพระพุทธศาสนาเจ้าทันพูซชมอันนี้แมนเป็นกองกระินโอ้ยเบิงเด้อคือม่งง่ามาเหลี่ยมไซสแท้เด้อ มีโอกาสมีวาสนาคงจะได้ต่างกองกระถิ้นคือเพลินเนาะบางว่าคงจะหอดมือนั่น ช้าท่านผู้ชมมีแต่สีพญายามเก็บเอาภาพบรรยากาศอยู่ที่วัดป่านาะคูนน้อยเมืองนาไซทองนคะรนวิงจันทร์ในท่านผู้ชมนะครับเบิ่งครับสม้มเส่ยมว่าบรรยากาศอยู่นิดีดีมีป่าหม่หม่มเคี้ยวมีความเหลื่อมไซทางลานพุทธศาสนามีพระปางต่างๆที่เพิ่นใดจัดเรียงอยู่ตาม ขอบเขตแห่งวัดเห็นแล้วกับม่ความโฮมเย็นเป็นสุขเห็นแล้วกับหูซึกสบายใจแล้วก็ยังเห็นมีผู้คนกำลังเตรียมงานเพื่อจะตั้งบุญมหากรถินขึ้นนั่นเองท่านผู้ชม เมงแต่ปลาใหม่อยู่ที่วัดนาคูนหน่อยแห่งนี้กะเขี้ยวอุ่มทุมเขียวกะจีผมเย็นเป็นซุกเหมาะสำหรับนัง่งสม,มาธิต่างๆทรงว่าเป็นบ่อนที่เพิ่นเหตุกิจกรรมในการนั่งสม,มาธิสนันเป็นพิทีบมเคยมา,ยากยังเธออยากลองมาเที่ยวมาส้มมาหกมากราบไหว้อยู่ที่วัดนาคูนหน่อยแห่งนี้ก็ลองมางเด้อ ลมามาหอดเวลานี่กระซุมมาพาควรแล้วนี่แต่ขอเซนเตอร์สำหรับผููทีฐานในทีใจบุญอยากมาเหตุบุญกระทิ้นถอดบุญกระทิ้นเป็นกระพร้าบนำเพลินไอยูุทีวัดปา่านาคูนน้อยเมืองนาใสทองคนอยู่นี้กันส่วนเวลาและว,วันที่ต่างๆแมนแอดมินเองเคยเดบอกกล่าวก่อนห้านี้แล้วถาว้าพู้ชื่อท่านผู้สม้สาม,มาถเขาเพชรเปิดเบิ้งเต็ก ต้นคเอีดโกจ็จโฮทันทีว่าวันที่เดือนปีหนที่เพิ่นจะมีการจัดงานบุญหากกถินซีแขวงผางไต้อมดวยกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองทาง่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอมอบขอบใจสำหรับการติดตามทับสม้มขอบใจสำหรับการกดติดตามเพจกินนอยดีวีลชแนลขอบใจสำหรับการทับสม้มคอยทานในบุญในร้ายสำหรับคลิปนี้สบายดี